สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sanonoi story ที่นี่ที่เก่าเวลาเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีนิทานมานำเสนอเรื่อง ปากศักดิ์สิทธิ์ เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ นิทานเรื่องปากศักดิ์สิทธิ์ มีครอบครัวหนึ่ง มีฐานะปานกลาง เขานั้นมีลูกทั้งหมด4คน สองผัวเมียมีชื่อว่านายร้อยกับนางสร้อย นายร้อยเป็นคนที่รักเมียมาก จะยอมทำทุกอย่างตามที่เมียสั่ง นางสร้อยเองก็เป็นลูกคนเล็กของบ้าน พอมาได้สามีเป็นนายร้อยนั้น เธอก็ได้ทำตามใจตนเองทุกอย่าง เธอเองนั้นก็เอาแต่ใจตัวเอง ต้องให้คนในครอบครัวตามใจ และคอยเอาใจใส่ตลอดเวลา นางสร้อยทำกับข้าวกินเองไม่เป็น และหุงข้าวซักผ้าทำงานบ้านไม่เป็น แต่เธอนั้นเป็นหญิงที่โชคดีมาก มีสามีทำแทนทุกอย่าง หาข้าวน้ำอาหาร ซักผ้ากวาดพื้นบ้านถูบ้าน วันหนึ่ง นางสร้อยท้องลูก เขาก็ได้กินเก่งอย่างมาก จนสามีหาเงินแทบไม่ทัน เธอก็โวยวายอารมณ์เสีย เวลาเธอท้องลูกแต่ละคนนั้น คนเล็ก นางสร้อยจะอารมณ์ดีมาก ลูกจึงเกิดมาใจเย็น พูดจาดี มีความอ่อนโยน แต่คนโตทั้งสามนั้น นางสร้อยเวลาตั้งท้อง เธอจะหงุดหงิดมาก จนทำอะไรก็ไม่ถูกใจ มีความใจร้อน ขี้โมโห พูดจาก็ไม่ไพเราะ และลูกๆทั้งสามออกมา ก็กลายเป็นคนพูดจาตามที่เธอเป็นทุกอย่าง พอลูกๆทั้งสี่โตขึ้น ลูกคนเล็กนั้น เธอจะชอบพูดจาดีกับลูก กอด หอมแก้มลูกอยู่เสมอ ส่วนคนโตทั้งสาม นางสร้อยเอง เขาไม่เคยกอดลูก และก็พูดจากับลูกทั้งสามนั้นไม่ดี ประโยคแต่ละคำที่เธอใช้กับลูกๆทั้งสามนั้น พูดจาแทบจุกอก ลูกได้ยินก็ต่างเก็บไว้ในใจ และก็เริ่มมีอาการโต้ตอบ โต้แย้ง เถียงกลับ นางสร้อยนั้น เขามอบความรักให้กับลูกๆ แบบให้ลูกเห็นว่ารักเขาไม่เท่ากัน ลูกคนโตทั้งสามจึงมีการโต้ตอบแบบไม่น่ารัก เพราะเธอนั้นแสดงความรักให้ลูกเห็นแบบไม่ถูกต้อง หากลูกทำไม่ถูกใจตนเอง เธอก็ใช้คำไม่สุภาพ ทำให้ลูกนั้นกดดัน มีนิสัยก้าวร้าว จากการที่สร้อยนั้นทำพฤติกรรมไม่สุภาพและไม่ดีให้ลูกได้เห็น ต่อมาสร้อยไปถือศีลที่วัด พระท่านได้สอนอะไรหลายอย่าง และก็ได้มีแม่ชีท่านหนึ่ง ชีวิตของเขานั้นคล้ายๆกับสร้อย จนตอนนี้เขามาปฏิบัติ เลยมองเห็นภาพเก่าๆ ที่ตนเองนั้นในสมัยที่ตั้งท้อง เขาเคยแสดงพฤติกรรมอะไรไม่ดีออกไป มีผลทั้งหมด ลูกก็จะได้รับเต็มๆ สร้อยจึงตั้งใจไว้ว่า หากกลับมาครั้งนี้ จะปรับตัวเองใหม่ ให้ใจเย็นลง และใช้เหตุผล เลิกใช้คำสาปแช่ง เลิกเผลอปากพูดคำไม่ดีออกไป ถึงโดยตั้งใจ หรือเธอไม่ตั้งใจก็ตาม และแล้ว ผลที่สร้อยเคยทำมานั้น เธอได้ด่าลูก ได้เผลอคำพูดที่ไม่ดีหลุดปากออกไป ลูกทั้งสามได้รับคำด่าทอจากแม่นั้น สร้อยก็ชอบเผลอปากว่าลูกเป็นสัตว์บ้าง หรือเคยพลั้งปากสาปแช่งลูก ให้ลูกนั้นไม่มีความเจริญ ให้ลูกไปตายที่ไหนก็ไปบ้าง จนมาวันหนึ่ง ลูกคนโตสุด เขามีชีวิตที่ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ไม่ราบรื่น ต่อให้ทำดีหรือทำบุญ ก็ยังไม่เจริญรุ่งเรือง ส่วนคนที่สองนั้น แม่ชอบด่าว่าลูกว่าเขาเป็นสัตว์ หรือพูดจาไม่ดี ทำให้ลูกนั้นกลายเป็นมีนิสัยที่ไม่ดี ไม่น่ารัก แถมชอบเถียงพ่อแม่ ส่วนคนที่สามนั้นสร้อยก็ชอบเผลอปากว่าลูก แช่งลูก ให้ลูกไปตายที่ไหนก็ไป และแล้วลูกคนนั้นก็ได้เสียชีวิต ทั้งๆที่ยังไม่ได้อยู่ตอบแทนบุญคุณของสร้อยและสามีเลย ส่วนลูกคนเล็กนั้น นางสร้อยก็พูดจาดี ให้ศีลให้พรอยู่เสมอ จนลูกนั้นได้ดิบได้ดี ร่ำรวยมีเงินทอง มีแต่ความสุขความราบรื่น สร้อยก็ได้นึกคิดต่อมา หลังจากที่ไปปฏิบัติธรรมจากวัดนั้น คำที่แม่ชีได้เล่ามา และหลวงพ่อสอนนั้น ว่าปากพ่อแม่นั้นศักดิ์สิทธิ์มาก พูดอะไรไป ลูกก็จะเป็นอย่างนั้น สาปแช่งลูกอย่างไร ลูกก็จะเป็นตามปาก สร้อยจึงตั้งใจกลับไปทำตัวสมัย หันมาดูแลสามี และลูก ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ เธอก็หมั่นให้พรลูกๆที่เหลืออยู่ และนางสร้อยกับสามี ก็ใช้ชีวิตสองตายาย ไม่มีหลาน สองผัวเมียใช้เงินเก่งทั้งคู่ ลูกๆให้มาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอ จนเกิดหนี้สิน ชีวิตนางสร้อยก็เริ่มเกิดติดขัดขึ้น ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น และก็กลับกันกับลูกๆ ก็หันมาพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่แทน กว่านางสร้อยจะคิดได้นั้น ว่าบ่วงกรรม หากไม่ตัดให้ขาด หรืออโหสิกรรมไม่ขาดจากกัน ชีวิตก็จะติดวนไปไม่จบไม่สิ้น วันหนึ่ง นางสร้อยเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิม ด่าว่าลูก คราวนี้รุนแรงกว่าปกติ ลูกก็ยืนโต้เถียงเธอ เธอก็ได้ผลักลูก ลูกจึงจับมือเธอไว้ คนอื่นๆได้มามองเห็น เขาจึงคิดว่าลูกของนางสร้อยนั้นทำร้ายพ่อแม่ตนเอง นางสร้อยเองก็กลัวตัวเองจะดูไม่ดี เลยปล่อยให้คนอื่นๆเขาว่าลูกตนเอง จนมาวันหนึ่ง ลูกของเขานั้นได้หนีจากบ้านไปไม่กลับมาหาพ่อแม่ เขาก็ได้ออกตามหาก็ไม่พบ เพราะก่อนหน้านั้น นางสร้อยไม่เคยคิดถึงหัวจิตหัวใจคนอื่นเลย คิดแต่ว่าต้องการให้คนอื่นทำอะไรให้เธอทุกอย่าง สร้อยก็ได้แต่คิด ลูกๆต้องตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ทุกคน และจากเรื่องราววันนั้น สร้อยกับสามี ก็ไม่ได้ไปพบหน้าลูกคนนั้นอีกเลย จนสร้อยเองนั้นก็มีหลานเต็มบ้าน เธอจึงเปลี่ยนแปลงตนเอง ปรับการพูดการจา และการคุยโต้ตอบกับลูกหลาน หมั่นโอบกอดลูกหลานอยู่เสมอ และใช้คำพูดที่ดีกับลูกกับหลาน กลายเป็นสร้อยคนใหม่ที่ดียิ่งขึ้น แต่กว่าสร้อยจะรู้ตัวนั้น เธอก็ได้เสียลูกไปถึง2 คน เธอก็คิดแค่ว่าคนแรกที่ตายไปนั้น เป็นเพราะปากเธอที่พูดสาปแช่งลูก ส่วนลูกอีกคนก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นคอยแต่ดุด่าว่าลูก พูดจาว่าลูกไม่ดี อย่างนั้น อย่างนี้ แต่กว่าเธอจะรู้ได้นั้น ลูกทั้งสองก็ไปจากเธอแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง เธอนอนไม่เคยหลับตาลงสักวัน ได้แต่คิดอยู่ในใจว่าตนเองนั้นทำอะไรไว้บ้าง หรือคาดหวังกับลูกมากเกินไป จึงมีชีวิตที่เป็นแบบนี้ สร้อยก็หมั่นตั้งมั่นในความดีเสมอ เพื่อสักวันจะได้เจอลูกคนที่หนีจากไป เขานั้นเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ เขาอยากจะเจอลูกครั้งสุดท้ายก่อนจากไปจากโลกนี้ เพราะเธออยากหมดห่วง และแล้วลูกก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย และไม่เคยได้ยินข่าวคราวของลูกคนนั้นอีกเช่นกัน จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นิทานเรื่องปากศักดิ์สิทธิ์ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi Story ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ